วันนี้ผมจะมาสาธิตการแสดงควบคุมวงจร กระบอกสูบสองทางด้วย วาล์วควบคุมความดันลมสองทางครับผม โดยใช้ วาล์ว3/2 3ตัว และความดันลมสองทางหนึ่งตัวครับผมแล้วก็5/2หนึ่งตัว แล้วกระบอกสูบสองทางอีกหนึ่งตัวครับ เริ่มการสาธิตเลยนะครับ ต่อตัวกระจายลมเข้า3/2 3ตัวครับ แล้วก็ต่อวาล์ว5/2ด้วยนะครับ ต่อจากวาล์วตัวที่1 3/2เข้า ความดันลมสองทาง ตัวที่2เข้า Y ออกจากตัวความดันลม A เข้า Z เข้า Z 5/2ครับ และตัวที่3เข้า Y 5/2ครับผม ออกจาก A เข้า 5/2เข้าท้าย
อันนี้อะไรเนี่ยได้คอเลยเนี่ยจูหาย
และอีกตัวเข้า
มันได้ตีต่อเลยนะ
Y เข้าสองทางครับ เริ่มการสาธิตเลยนะครับ กดปุ่ม2ตัวพร้อมกันครับ ครับ ว่ากระบอกสูบจะกลับเข้าที่เดิมไม่เข้านะครับผมกดตัวที่3ครับตัวกระบอกสูบจะเข้ากลับที่เดิมครับสาธิตอีกรอบนะครับ
เรื่อยเรื่อยแล้ว เมื่อปลาย เขามั่วเลย
ครับขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ